วันนี้นะคะเราจะมา แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนลดหย่อนภาษีนะคะ ตัวใหม่ THAI ESG นะคะ กองนี้เนี่ย คืออะไรนะคะ กองทุน THAI ESG เนี่ยก็คือจะเป็นกองทุนรวมนะคะ ไทยนะคะเพื่อความยั่งยืนนะคะ เป็นสิทธิพิเศษที่ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถนำเงินลงทุนเนี่ยไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้นะคะ เหมือนกับพวก SSF RMF นะคะ หรือว่า LTF ที่เคยมีก่อนหน้านี้ นะคะ นโยบายการลงทุนของเขาเนี่ยก็คือเน้นลงทุนในหุ้นไทยตราสารหนี้ไทยที่อยู่ในกลุ่ม หุ้นยั่งยืนนะคะ หรือว่าให้ความสำคัญในเรื่องของหลัก ESG ก็คือมิติทางด้านการดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ สังคมธรรมาภิบาลนะคะ กลุ่มหุ้นยั่งยืน THAI ESG เนี่ย ตัวเรตติ้งที่ใช้ การจัดอันดับของหุ้นเนี่ยก็คือ Set ESG Rating นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของตราสารหนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มของ ESG Bond นะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันนะคะในปีล่าสุดปี 2023 เนี่ยก็มีบริษัทนะคะที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยอยู่ประมาณ 193 บริษัทนะคะก็จะเป็นกลุ่ม Triple A เนี่ย34 บริษัทนะคะ AA นะคะ 70 บริษัท แล้วก็ A นะคะ 64 บริษัท แล้วก็ Triple B นะคะ 25 บริษัท ในกลุ่มของ Green Bond นะคะ ก็คือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น ลงทุนในหุ้นยั่งยืนนะคะ แล้วก็เป็นตราสารหนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์นะคะข้างต้นได้นะคะ ก็ search เข้าไปใน Set ESG Rating ได้นะคะ ส่วนเกณฑ์นะคะของสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับนะคะ อันนี้เพิ่งอัปเดตนะคะใน เดือนสิงหาปี 2024 ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใหม่ในเรื่องของสิทธิภาษีนะคะ ปีที่แล้วถ้าเกิดว่ามีใครนะคะที่ลงทุน THAI ESG เนี่ยต้องถือ 8 ปีปฏิทินนะคะ แต่ของใหม่นะคะ เริ่มนะคะมีผล ก็คือย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่ 1 มกราคมปี 2567 นี้ใครที่ลงทุนกองทุน THAI ESG นะคะ จะ สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะคะ 30% ของเงินได้พึงประเมินนะคะ สูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท ซึ่งเป็นก้อนที่แยกกันนะคะ จากตัว SSF RMF นะคะ ตัวประกันบำนาญอื่นๆด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นพิเศษมากเลยนะคะ เงื่อนไขนะคะ เพิ่มเติมที่จะได้รับนอกเหนือจากการที่เขาลดหย่อนภาษีแยกกับตัวก้อน 500,000 แล้วนะคะ มีอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็คือมาไล่เรียงกันตรงนี้นะคะ ตัวเงื่อนไขใหม่นะคะของปี 2567 นะคะ สูงสุดลดหย่อนภาษีได้เต็มแม็กคือ 300,000 นะคะ ซื้อได้สูงสุดไม่เกิน 30% ของเงินได้พึงประเมินนะคะ เกณฑ์ของเขาคือลงทุนนะคะในหุ้นไทยแล้วก็ตราสารหนี้ไทยที่เป็นกลุ่มนะคะ ESG 80% ของ NAV นะคะเลือกได้ทั้งแบบมีปันผลและไม่มีปันผลนะคะ ตัวนี้นะคะการลงทุนของเขาเนี่ยซื้อปีไหนลดหย่อนภาษีปีนั้นฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นภาระผูกพันสำหรับ ท่านที่สนใจที่จะลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษีนะคะคือปีไหนเรามีรายได้เราซื้อปีนั้นปีเดียวใช้สิทธิ์แล้วก็จบนะคะขั้นต่ำไม่มีในการกำหนดนะคะ ส่วนระยะเวลาในการถือครองก็คือลดลงมาจากปีที่แล้วนะคะที่เป็น8ปีวันชนวันเนี่ยของใหม่นะคะของปีนี้จนถึงปี69เลยนะคะก็คือว่าถือครองแค่5ปีปฏิทินวันชนวันนะคะแล้วก็ ในเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของ ผล Effect Date เนี่ยก็คือว่าใครที่ซื้อมาก่อนตั้งแต่ต้นปีนะคะตั้งแต่1มกราคม67ก็คือสามารถใช้สิทธิ์ในเกณฑ์นี้ได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นผลย้อนหลังให้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่ากองนะคะของ THAI ESG เนี่ยมีสไตล์ไหนกันบ้างนะคะ อันเนี้ยก็คือคัดมาให้นะคะ ไม่ได้เป็นการแนะนำกองโดยตรงนะคะแต่ให้เห็น type นะคะว่าในสไตล์ในการลงทุนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีสไตล์ไหนบ้างนะคะสไตล์แรกก็คือหุ้นไทย ESG แบบ Active นะคะ Active ก็คือการบริหารพอร์ตแบบเชิงรุกนะคะก็เน้นผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าดัชนีนะคะของไทย ESG ก็สูงกว่าผล การดำเนินงานของตลาดนั่นเองนะคะตัวที่นักวิเคราะห์คัดมาก็จะเป็น B Top ไทย ESG นะคะก็คือลงทุนในหุ้นไทยนะคะกลุ่ม10ตัวใหญ่นะคะ ที่มีผล performance นะคะมากกว่าตลาดแล้วก็มี market cap ที่สูงนะคะ ใครที่เป็นสาย active ก็สามารถลงทุนได้นะคะส่วนใครที่เป็นสาย passive นะคะก็คือลงทุนนะคะเน้นให้ผลตอบแทนเนี่ยเป็นไปตามดัชนีนะคะก็คือ Set ESG Total Return Index นะคะอันนี้ก็คือเกาะไปกับ Index นะคะ กองที่ใช้กลยุทธ์การลงทุนสไตล์นี้นะคะก็คือ SCB TP Thai ESG เนี่ยนะคะตัวนี้นะคะก็นะคะเป็นแบบเกาะไปกับดัชนีนะคะก็เป็นสาย passive อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะเป็นแบบกึ่งๆนะคะ ก็คือเป็น passive เหมือนกันนะคะแต่มีเพิ่มนะคะเงื่อนไขในการลงทุนของเขาเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นลงทุนในกลุ่มนะคะ Zero Carbon นะ Zero Carbon คืออะไรนะคะก็คือว่าเป็นธุรกิจนะคะที่เน้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเทรนด์ในอนาคตนะคะซึ่งเป็น megatrend ใหญ่นะคะของโลกใบนี้ก็คือการ ใช้ การผลิตกระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยให้ มีคาร์บอนหรือว่ามลพิษกับสิ่งแวดล้อมให้ต่ำที่สุดนะคะเพราะว่าต่อไปเนี่ยค่าคาร์บอนนะคะมันจะ ถูกนำมาคิดในการเป็น barrier ในการทำธุรกิจด้วยนะคะฉะนั้นตรงนี้นะคะเขาก็เลยมีเกณฑ์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะกองที่เป็นสไตล์ passive แล้วก็มีเพิ่มในเรื่องของ megatrend เนี่ยก็จะเป็นตัว K TNZ นะคะไทย ESG อันนี้นะคะของ กสิกรนะคะ อันนี้ก็คือเป็น สไตล์นะคะ passive นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ มีการลงทุนนะคะ ประเมินออกมาแล้วเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยปานกลางนะคะ ก็อาจจะลงทุนในกลุ่ม THAI ESG Mix Fund นะคะ ซึ่งจะมีการผสมผสานนะคะ ระหว่างหุ้นไทยนะคะ แล้วก็ตราสารหนี้นะคะ โดยมีอัตราส่วนนะคะก็คือ 70% กลุ่มข้างบน3ก้อนแรกเนี่ยจะเป็นการลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยเกิน 65% นะคะ ซึ่งมีอาจจะมีสัดส่วนที่สูงกว่า 70 ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวMix Fund นะคะ ก็คือจะไม่เกิน 70% นะคะตัวสไตล์นี้นะคะก็อันที่นักวิเคราะห์คัดมานะคะ ก็จะเป็นนะ KTAG นะคะ 70-30 ไทย ESG นะคะ ก็คือมีการเวทน้ำหนักนะคะสัดส่วนของทั้งหุ้นนะคะ ที่เป็นกลุ่ม ESG แล้วก็กลุ่มตราสารหนี้ลงมานะคะ อันนี้ก็เหมาะกับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะคะ ค่อนข้างต่ำนะคะ ส่วนใครที่ รับความเสี่ยงได้ต่ำนะคะ เน้นใช้สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของภาษีเป็นหลักนะคะ ก็อาจจะมาลงทุนในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือตราสารหนี้ไทย ESG นะคะ จะเน้นพันธบัตรรัฐบาลไทยเป็นหลักนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่แนะนำก็จะเป็น KKP GB ไทย ESG นะคะ ก็คือสายรักโลกนะคะ ต้องการการลดหย่อนภาษีนะคะ ใช้สิทธิ์เพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นนะคะ ใครบ้างที่จะใช้กองไทย ESG ได้นะคะ อันดับแรกส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นลูกค้านะคะที่ มีสิทธิ์ในการเสียภาษี ถ้าเกิดว่าฐานเกิน 20% ขึ้นไปเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเต็มแม็กตัว 500,000 บาทแล้วนะคะ ก็คือสามารถจะมาใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ เต็มแม็กอีก 300,000 นะคะ แล้วก็ในเรื่องนะคะของระยะเวลาการถือครองเนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้ลงทุนเนี่ยอายุไม่เยอะนะคะ อายุไม่ถึง 40 ไม่ถึง 50 นะคะ บางครั้งบางทีการลงทุนใน RMF หรือว่า SSF เนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันยาวไปนะคะ ตรงนี้ก็ได้ข้อได้เปรียบในเรื่องของระยะเวลานะคะ เพราะว่าถือครองเพียงแค่5 ปีปฏิทินวันชนวันเท่านั้นนะคะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะเกี่ยวกับการลงทุนให้กับลูกค้านะคะ ในเรื่องของกองลดหย่อนภาษี ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถฝากคำถามนะคะ ไว้ตรงช่อง ไลน์ตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำคำถามนี้มาตอบให้นะคะตอบ